ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Everest TREND นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะคะ คันนี้จะเป็นสีพิเศษเลยค่ะ เพิ่ม 12,000 บาทนะคะ มาชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า FORD ค่ะ มีไฟข้างๆขีดๆนะคะ จะเป็นสีขาวค่ะ กระจังหน้านี้จะเรียกว่า King Series นะคะ หรือ Lendon ค่ะคันนี้ แล้วก็ยังมีไฟนะคะ 3 จุดสีขาวด้วยนะคะ กันชนนะคะ กันชนหน้าของเราก็จะเป็นตัววิกเตอร์ค่ะ สีขาวตัดสีดำเงานะคะ ค่ะเพื่อให้ดูเท่และหล่อขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเราก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วค่ะ แบบฟันเฟืองนะคะแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมของเขาที่มากับตัวของ Everest TREND เลยนะคะ ขนาดแม็กอยู่ที่ 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นกูเจียนะคะยางของเขาค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ จะเป็นคิ้วกันสาดขาวไว้สำหรับบังฝนนะคะ ค่ะ เดิมๆของเขาก็ หล่ออยู่แล้วนะคะ ตอนคันนี้มาแต่งด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเราค่ะ ก็จะเป็น กันชนท้ายวิกเตอร์นะคะ ค่ะจะเป็นท่อคู่เลยนะคะ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ สามารถเลือกแบบได้นะคะ ท่ออันนี้แล้วก็ยังขาดไม่ได้ก็จะเป็นครอบไฟหลังนะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนชุดครอบทั้งหมดนะคะ จะมีไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะคะ ฝาถังนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับรองมือจับสามารถสั่งได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ค่ะเดิมๆของเขามาเดิมๆเขาก็หล่ออยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมของเขาคือแต่งด้วยนะคะคันนี้ค่ะ เรียบๆแบบหรูๆนะคะ ที่ลูกค้าชอบเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคัน ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากได้โปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลดแบบจุกๆนะคะ เข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากะลาพฤกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย